ทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่น ตระกูลครับ ได้รวบรวมเงินรวมกันสร้างนิโครธาราม อรรถกถาให้ความเห็นว่า ท่านอนาถปิณฑิกเศรษฐีคนเดียวใช่หรือเปล่าลงทุนสร้างลายเชตวันแต่พระองค์อยู่ถึง สิบเก้า พรรษา แต่ หนึ่งแสนหกหมื่น ตระกูลพระองค์อยู่แค่พรรษาเดียว นะครับ และเรื่องราวของนิโครธาราม พระองค์เสด็จมาเนื่องจากได้รับการนิมนต์จากญาติทั้งสองฝ่าย นี่คือสถานที่นิโครธาราม เรื่องราวเป็นไงเราจะไปติดตามกัน สถานที่แห่งนี้ถูกบันทึกเรื่องราวโดยโดยนักโบราณคดี ชื่อว่าบาซันตาโบราดี เป็นนักโบราณคดีของเนปาล ท่านเขียนหนังสือเก็บทุกอย่างในนี้ สมัยหนึ่งถ้าใครเคยดูรายการพาโนรามา คุณนิรุตสิริจันยาตอนหนุ่มๆนั่นแหละ กับทีมงานมาถ่ายทำที่นี่ แล้วมีมิสเตอร์บาซันตาบรดีเป็นนักกวีเอกที่เก่งที่สุดที่นี่ ก่อนโควิดท่านมาที่นี่ เราเคยดูหนังสือท่าน ปรากฏเราจำเขาได้ เราเข้าไปถึงเราเรียกบาซันตาบรดีเขาหันมาเลย เขาบอกยูรู้จักฉันได้ไงอ่ะเขาดีใจเขามาก่อนแล้วนะ เขาดีใจมากเขาเลยมอบหนังสือให้เราเล่มหนึ่ง หนังสือเรียกว่าเสียงเพียกเรียกหาจากลุมพินี กับ The World of Siddhartha เป็นภาษาอังกฤษเราแปล ออกมาไม่ได้เลยสักตัวเดียว อ่าก่อนแสงหมด ได้รับการนิมนต์จาก สองตระกูลคือสักยวงศ์กับโกริยวงศ์นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นตระกูลได้สร้างเสร็จ ในราวพรรษาที่สิบห้าพระองค์ได้เสด็จมาพร้อมภิกษุหมู่ใหญ่ แม้ท่านพระอานนท์ด้วย และพระมหาโมคคัลลานะถูกกล่าวด้วย เมื่อพระองค์ได้เสด็จมาที่นี่ พระองค์ให้ท่านพระอานนท์แสดงธรรม พระอานนท์ก็แสดงธรรม ในพระไตรปิฎกกล่าวว่า พระผู้มีพระภาคประทับด้วยสีหไสยาสน์หันพระพักตร์ไปทางตะวันออก และ สักยวงศ์ก็นั่งเข้ามานะครับเต็มไปหมดเลยณพื้นที่สถานที่แห่งนี้ ท่านพระอานนท์ได้แสดงพระธรรมเรียกว่าจรณะสิบห้าประการ ท่านได้แสดงพระสัทธรรมเจ็ดให้ชาวสักยวงศ์ฟัง ศรัทธา ศีล สุตะ จาคะ ปัญญา หิริโอตปะ ท่านแสดงเสขปฏิบัติสี่ประการ ได้แก่ศีลสังวร อินทรียสังวร ชาคริยานุโยค และโภชเนมตัญญุตา ท่านแสดงในเรื่องฌานสี่ให้สักยวงศ์ฟัง ได้แก่ปฐมฌาน ประกอบไปด้วยวิตก วิจาร ปิติสุขเอกคตา ท่านแสดงทุติยฌานละวิตกวิจารหมดไปประกอบด้วยปิติสุขเอกัคตา ท่านแสดงตติยฌานนะครับก็คือการละปิติเหลือสุขเอกัคตาท่านแสดงจตุตฌานละทุกกายทุกใจสุขกายสุขใจเหลือองค์ฌานสองคืออุเบกขาเอกัคตา เมื่อท่านแสดงจบลงพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าสาธุสาธุ ก็แสดงสิ่งที่พระอานนท์ได้แสดงรับรองเป็นพุทธพจน์ด้วยไหม เป็นพระพงศ์กล่าวรับรองว่าสาธุสาธุ ลำดับต่อมาพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ท่านพระมหาโมคคัลลานะแสดง พระมหาโมคคัลลานะแสดงอวสุตตปริยยสูตร อวสุตตปริยยสูตร ท่านพระ มหาโมคคัลลานะได้แสดงให้กับสักยวงศ์ฟังว่า เพราะจักษุเพราะรูปารมณ์ จักษุรูปารมณ์มีอยู่จึงเป็นเหตุให้เกิดปิยรูปสาตรูปอปิยรูปอสาตรูป หมายความว่าได้เห็นรูปที่ยินดีพอใจหรือรูปที่ไม่ยินดีไม่พอใจเกิดจากวิบากทั้งสิ้น การเห็นเป็นการส่งผลวิบาก การเห็นดีวันนี้เป็นอะไรเป็นกุศลในอดีตทำให้เราเห็นดีวันนี้ แต่ชวนะของเราวันนี้ที่ทำต่อไปจะเป็นกุศลใหม่ให้อนาคตเราได้เห็นนี่ ผ่านทางตาเป็นวิบากแต่อาศัยใจเป็นกรรมใหม่ ผ่านทางหูเป็นวิบากลงสู่ใจเป็นกรรมใหม่ ผ่านทางจมูกเป็นวิบากลงสู่ใจเป็นกรรมใหม่ ผ่านทางลิ้นเป็นวิบากอาหารอร่อยไม่อร่อยเป็นวิบากเราทั้งสิ้น ส่วนลงสู่ใจเป็นกรรมใหม่ผ่านทางกายเป็นวิบากลงสู่ใจเป็นกรรมใหม่ เพราะนั้นห้าอายตนะเป็นวิบากแต่ในที่สุดทั้งห้าช่องทางลงสู่อะไรหมดใจเป็นกรรมใหม่ทั้งสิ้น พระองค์เลยตรัสว่าการเห็นดีไม่ดีเป็นของเก่าแต่ควรที่จะรักษาใจต่างหาก ให้รู้ว่าสิ่งที่ดีไม่ดีเดี๋ยวมันก็สลายไปหมดไปสิ้นไปดับไป ท่านพระมหาโมคคัลลานะแสดงที่นี้ทำให้สักยวงศ์บรรลุดวงตาเห็นธรรมมากมาย และเรื่องราวในนิโครธารามนี้นะครับเกิดการถกเถียงกัน ระหว่างลายระหว่างสักยวงศ์เองว่าอาคนนี้ถามท่านว่า คฤหัสถ์ที่บรรลุเป็นพระนาคามีกับสามเณรที่บวชใหม่เป็นปุถุชน ถามว่าใครไหว้ใคร ปุถุชนทั่วไปที่เป็นพระนาคามี กับสามเณร ที่ไม่ได้อะไรเลย ก็เถียงกันนักระหว่างสักยวงศ์ใครคิดว่าพระนาคามีไหว้สามเณรยกมือเราทำมาวิจัยพร้อมกันไปด้วยนะ พระอนาคามีไหว้สามเณรใครบอกยกมือ ใครคิดว่าสามเณรไหว้พระอนาคามี สรุปความว่าพระอนาคามีไหว้สามเณรครับเพราะถือศีลที่สูงกว่า และที่นี้แหละพระผู้มีพระเจ้าทรงตรัสว่าอานนท์ ความเป็นกัลยาณมิตรเป็นที่เท่าไหร่เป็นอย่างไร ท่านพระอานนท์กล่าวว่าความเป็นมิตรเป็นครึ่งหนึ่งของพรหมจรรย์ อย่างพวกเราเป็นกัลยาณมิตรที่ดีก็จะได้นำสิ่งที่ดีเป็นครึ่งหนึ่งพรหมจรรย์คือการบรรลุ พระเจ้าตรัสอานนท์ไม่ใช่ความเป็นมิตรเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ทั้งหมดเลยครับ ถามว่ากัลยาณมิตรที่ดีที่สุดของเราคือใคร พระเจ้าก็คือพระธรรมนั่นเองเป็นกัลยาณมิตรที่ดีที่สุดของเราที่สุดแล้ว นั้นทุกคนสามารถคบกัลยาณมิตรได้คือพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นเอง นะครับณที่นี้และที่นี้แหละ ทำไมสุปปพุทธะซึ่งเป็นบิดาของพระเทวทัตมาที่นี่เลย โกรธอะไรโกรธพระเจ้าถามว่าสุปปพุทธะกับพระพุทธเจ้าศักดิ์เป็นอะไรกัน สุปปพุทธะเป็นพ่อของพระนางพิมพา เป็นพ่อตานะ เป็นพ่อตา โกรธสองเรื่องเรื่องที่หนึ่งไม่ยอมให้ลูกชายปกครองสงฆ์เรื่องที่สองทิ้งลูกสาวออกบวช จึงต้องการอะไร ขวางทางไม่ให้พระเจ้าออกบิณฑบาตที่นี่ ขวางทางเลยเดิมน้ำจันทร์ พระเจ้าเสด็จไปกับพระอานนท์อยู่เบื้องหลังพระอานนท์เห็นพระองค์แย้มพระโอษฐ์ไม่ได้เห็นต่อหน้านะ ทุกครั้งที่พระอานนท์รู้ว่าพระองค์แย้มพระโอษฐ์จากด้านหลังเพราะรัศมีจากพระเขี้ยวแก้วขวา นะครับลอยขึ้นมาบนพระเศียรและบิดเป็นทักษิณาวัตรลำต้นตาลรังสีนั้นสวยงามบิดเข้าสู่พระเกี้ยวแก้วซ้าย พระอานนท์รู้เลยว่าพระองค์ทำไมแย้มพระโอษฐ์ โดยไม่ได้มาเห็น พระอานนท์ได้ถามพระเจ้าว่าข้าแต่พระองค์เจริญพระองค์แย้มพระโอษฐ์ด้วยเรื่องอะไร เมื่อนั้นพระเจ้าตรัสอานนท์เธอเห็นสุปปพุทธะไหม ไอ้สุปปพุทธะเป็นลุงด้วยไหมอ่ะ เป็นลุงด้วยนะอ่า ในสูตรเนี้ยเพราะว่าเห็นลุงเราไหม ได้ขวางทางเราอานนท์เจ็ดวันลุงของเราจะถูกทรสุขที่ปราสาทของเขา ปรากฏว่าสุปปพุทธะกลัวมากเลยนะพระเจ้าตรัสแบบนั้นให้ทหารมาเสิร์ฟว่าพระองค์ตรัสอย่างไร ปรากฏว่าสุปปพุทธะทำไมเลยไม่ลงจากปราสาทเจ็ดวันอยู่ข้างบนเลยนะ ให้อะไรให้นักคนที่มีกำลังขวางหมดถ้าลงมาให้ผลักขึ้นไปปิดประตูทุกช่องทาง ถามว่าพระองค์ตรัสคำไหนคำนั้นนะ จนวันที่เจ็ด สุปปพุทธะรักม้ามากเป็นคนรักม้าม้าส่งเสียงร้องลืมสติเลยมะ นึกถึงม้าอุ้ยม้าส่งเสียงร้องเกิดอะไรขึ้นวิ่งลงมากำเปิดด้วยครับประตูทุกช่องทางเปิดหมด ปรากฏว่าอะไรผู้ที่ทำไมคอยดูแลผลักท่านตกไปธรณีสูบเลยครับณที่นี้ เพราะฉะนั้นพ่อของพระเทวทัตถูกสูบก่อนลูกครับลูกพระเทวทัตถูกสูบที่หลัง พ่อของพระเทวทัตสุปปพุทธถูกสูบที่นี่แต่พระเทวทัตถูกสูบที่สาวัตถีครับ นะครับสถานที่แห่งนั้นทุกวันนี้ถูกสร้างวัดเป็นวัดธรรมะเรียบร้อยสถานที่แห่งนั้นมีธรณีสูบตรงนั้นสองคือนางจินจะมาวิกาตรงวัดศรีลังกาด้วย และเรื่องที่นี้เกิดอีกวันที่พระองค์มาที่นี่พรรษาสิบห้า ปรากฏพระอนุรุตมาด้วยถามถึงน้องสาวโลหินี ถามญาติของท่านว่าโลหินีทำไมไม่มา ญาติเล่าข่าวว่าโลหินี เป็นโรคเรื้อนไม่มาเรียกมาเดี๋ยวนี้นางก็ห่มผ้าปิดหมดเลยเป็นโรคเรื้อน พระอนุรุตถามว่าเป็นอะไรหม่อมฉันเป็นโรคเรื้อนเจ้าค่ะ เธอมีเงินทองไหมไม่มีเจ้าค่ะ มีเครื่องประดับไหมมีอยู่เส้นเดียวเจ้าค่ะออกขายเดี๋ยวนี้ แล้วหม่อมฉันจะขายใครเจ้าค่ะ เมื่อนั้นพระอนุรุตเลยบอกญาตินะครับที่รวยหน่อยให้ซื้อเครื่องประดับนางขึ้นมาหน่อย ก็เลยซื้อนางได้เงิน พระอนุรุตบอกว่าโลหินีพรุ่งนี้เธอทำไมต่อจากนี้เธอทำไมเลยทำอะไรถวายภัตแก่พุทธเจ้าพร้อมภิกษุเดี๋ยวนี้ นางก็เลยได้ทำการ ถวายอาหารนะพระองค์เดี๋ยวนี้ ตอนที่ถวายพระเจ้าได้ถามพระอนุรุตว่าอนุรุต แต่พระองค์รู้อยู่แล้วนะนี่ทานของใคร พระอนุรุตกล่าวว่าเป็นทานของน้องสาวของข้าพระองค์คือโลหินีแล้วนางไปอยู่ไหนนางไม่มาเรียกนางมา นางคลานเข้าหาพระพุทธเจ้า พระเจ้าตรัสว่าโลหินีทำไมไม่มา หม่อมฉันเป็นโรคเรื้อนเจ้าค่ะ พระองค์เลยเปิดกรรมให้เลยนะ พระองค์กล่าวว่าโลหินีเธอรู้ไหมว่าทำไมเธอถึงเป็นโรคเรื้อน พระองค์เลยแสดงข้อความว่าอดีตชาติ นางโลหินีเป็นหญิงสวยแต่ไปหึงหวงอะไรผู้หญิงคนหนึ่งที่มารักสามีตนจึงเอาหมามุ้ยไปทำไมเทเตียงนอนหมามุ้ยแล้วแกผู้หญิงคนนั้นเกาจนกระทั่งเนื้อหนังมังสาเละไปหมดแล้วท้ายสุดถึงกาลกิริยากรรมวันนั้นเลยส่งผลให้นางโลหินีเกิดเป็นโรคเรื้อน เมื่อถวายและฟังธรรมจบลงและถวายทานสำเร็จนางได้เป็นโสดาบันผิวพรรณผ่องใสเป็นทองคำ และไม่นานนักนางโรหินีถึงกาลกิริยาไปเกิดบนสวรรค์ดาวดึงส์ ในพระสูตรกล่าวว่านางขึ้นไปเกิดปรากฏว่าอะไร อันนี้เป็นข้อเตือนใจสำหรับสุภาพสตรีนะที่ขึ้นไปแล้วหนึ่งอย่ามองเทวดา ห้ามมองนะใครเรียกน้องหญิงห้ามมอง ก้มหน้าอย่างเดียวไม่ไม่ไม่มองถ้าใครมองเป็นอะไร บริวารเทพอักษรของเทวดาเลยไม่อ่านและท่านดูด้วยว่าท่านเหยียบพื้นที่ใครหรือเปล่า ถึงไม่มองแต่ท่านเหยียบพื้นที่ของเทวดาองค์นั้นไปดีเป็นอะไรเทพอักษรของเทวดาองค์นั้น นางโรหินีคงเข้าใจนะไปยืนตรงกลางไม่เป็นของใคร เทพสี่องค์ทะเลาะกันแหลกลาเลยว่าต้องเป็นของฉันเพราะนางขึ้นไปสวยงามนะ คนนั้นก็แย่งคนนี้ก็แย่ง ตกลงไม่ได้ก็เลยต้องเป็นที่หนักใจของท้าวสักกะเทวราช ท้าวสักกะเทวราชมาทำไมมาตัดสินคดีว่าอ้าวเทวดาองค์ที่หนึ่ง ถ้าไม่ได้นางเป็นไงโอ้โหท่านจอมเทพข้าพระองค์เห็นนางเหมือนตาของปูถลนออกมาก็อย่างนั้นนางสวยขนาดนี้โอ้โหตาถลนน่ะ ก็น่าเห็นใจเนอะคนที่สองเป็นไงข้าพระองค์เหมือนไรหนังกองที่ถูกกระแทกอย่างแรงหัวใจข้าพเจ้าก็อย่างนั้นหนักกว่าอีกเนาะ คนที่สามข้าพเจ้าเหมือนธงที่บนอากาศลมตีแรงจนกระทั่งธงจะหลุดไปหัวใจข้าพเจ้าก็อย่างนั้น คนที่สี่เป็นไง ข้าพเจ้าเหมือนไรน้ำที่ตกจากที่สูงกระแทกอย่างแรงหัวใจก็อย่างนั้นถ้าสักกะได้พิจารณาเห็นว่าถ้าพวกท่านสี่คนไม่ได้นางไม่เป็นไรแต่เราไม่ได้นางเราตาย เป็นของท้าวสักกะเทระจนทุกวันนี้ครับ <laughs> เพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นคราวนี้สารการนี้ซึ่งเป็นสักยวงศ์เมาเหล้านะครับ มาสนทนาธรรมผู้ที่และพระองค์พยากรณ์ว่าเป็นโสดาบันเป็นที่กล่าวกันว่าจริงเหรอพูดกันเรื่อยๆว่าพระเจ้าพยากรณ์ถูกเหรอเมาเหล้าขนาดนั้นเป็นโสดาบันได้อย่างไร พระเจ้ามหานามะถามพระเจ้าที่นี่ว่า เขาพูดกันว่าพระองค์ไปพยากรณ์พระสารการนี้เป็นโสดาบันทั้งเมาเหล้าจริงเหรอพระเจ้าตรัสมหาบพิตรบุคคลใดฟัง บุคคลที่ฟังเสียงสุรเสียงพระพุทธเจ้าเมายังหายเมาไหม หญิงบ้านางปตาจารายังหายบ้าได้เลย ท่านหายเมาก่อนแล้วฟังธรรม พระเจ้าทรงตรัสว่ามหาบพิตร แม้ฟังเรายกแค่เพียงรัตนตรัยก็มีสิทธิ์บรรลุโสดาบันได้ เราถึงบอกท่านเสมอท่านไม่มีเวลาปฏิบัติเดินจงกรมทำนู่นทำนี่ทำนั่นสิ่งอลังการกว่าคือสวดพระรัตนตรัยเก้าหกเก้าเชื่อเรา มีทางที่ดีเป็นมงคลสูงสุดในชีวิตเราแล้ว เรามารับพรเรามาเป็นอะไรเป็น เป็นหนึ่งในพุทธศาสนาอย่างแท้จริงเป็นบริษัททั้งสี่อย่างแท้จริงเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาสี่สองไปขนาดนี้แล้วท่านต้องเปลี่ยนความสมดุลแห่งชีวิตไม่ต้องทำอะไรเดินห้างเดินเหมือนเดิมอยากกินอะไรกินเหมือนเดิมอยากชอบอะไรทำเหมือนเดิมแต่เอารัตนตรัยแทรกในระหว่างวัน เก้าหกเก้า สวดไปเถอะไม่ได้ใช้เวลานานเป็นชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมงไหร่ใช่หรือเปล่าไม่ไม่สวดไม่ทันไม่เป็นไรดูหนังสือสวดมนต์เอาไปสวดนะ แล้ว ท่านจะสวดทุกวันก่อนออกจากบ้านอะไรก็ตามถือว่าเป็นมงคล ชีวิตที่ดีที่สุดนั่นแหละคือมงคลสูตรที่พระองค์ทรงประทานให้ว่าบุคคลใดมีรัตนตรัยเป็นที่พึ่งบุคคลนั้นตายเพราะกายแตกดับละกายจากมนุษย์อุบัติขึ้นที่สูงสวรรค์นี่คือพุทธพจน์ตัดคำไหนคำนั้นไม่มีวันเปลี่ยนแปลงครับ หลังจากนั้นพระเจ้ามหานามะมาถามพระองค์ที่นี่ พระเจ้ามหานามะถามพระองค์ในเรื่องการระลึกว่าความตายเป็นอย่างไร ก่อนที่จิตจะดับเป็นอย่างไรพระเจ้าตรัสดูก่อนมหาดูก่อนมหาบพิตรจิตก่อนจะดับนั้นเป็นจิตที่น่ากลัวสิ่งเดียวที่พึ่งได้คือสวดพระรัตนตรัยครับพระองค์ก็ตรัสแล้วว่าอิติปิโสภควาแต่ให้สั้นกว่านั้นให้รวบรัดเร็วกว่านั้นเพราะว่ามรณะสัญญาวิถีเกิดนี้เราไม่รู้หรอกมันแวบเดียวมันตายได้เลยนะเราไม่รู้หรอกมันจะอีกกี่ขณะ เพราะฉะนั้นสวดพุทโธพุทธังอรหังพุทโธสุขโตภควาอยู่ในใจตลอดเวลานึกเมื่อไหร่สวดมานั้นโกรธใครสวดได้เลย ถ้าท่านโกรธใครสวดได้แสดงท่านมีสติท่านทำไมโกรธใครแล้วสวดไม่ออกขาดสตินึกไม่ออกให้พุทโธอะไรวะแก ลืมมาสู่หมุนมาว่ะโจทย์ไว้ลืมมองแสดงขาดสติการทดลองว่าท่านจะเบรกอกุศลได้หรือเปล่าสวดบทนี้ครับการเดินจงกรมเป็นปีปีปีเดินแล้วฟุ้งซ่านเดินเดินเดินไม่มีประโยชน์ประโยชน์อยู่ที่ระงับอกุศลได้เร็วกว่ากันนั่นแหละคือการปฏิบัติวิปัสสนาอย่าไปคิดนะว่าเราไม่มีเวลาปฏิบัติวิปัสสนาชีวิตระหว่างวันการทำงานสนามรบจริงของเราคือสนามรบห้าทวารตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยสนามรบเราจริงตาเห็นรูปเกิดโทสะไหมระงับให้ดีที่สุดระงับไม่ได้พุทโธพุทธังสวดเลยอกุศลดับทันที นะครับเพราะฉะนั้นตามที่พระองค์ทรงตรัสที่นี่ให้กับพระเจ้านามะว่าสิ่งสุดท้ายการที่ไปสู่ภพภูมิที่ชิงก่อนจุติจิตมาสวดพุทโธพุทธังก็ได้หรือรัตนตรัยทุกค่ำคืนแล้วท่านก็จะไปสู่สวรรค์ท่านมาครบเทอมโดยจิตใจครบถ้วนตั้งแต่วันแรกวันนี้ท่านได้รับการคุ้มครองพระองค์ตรัสว่าเมื่อตายเพราะกายแตกดับร่างกายจากมนุษย์อุบัติส่วนสวรรค์อย่างแน่นอนเชื่อเรานะครับตามที่เราบอกว่าเมื่อเราฟังธรรมเราต้องเปิดกล่องกุศลจริงๆเราต้องฟังธรรมจริงๆตรงนี้แหละท่านจะได้ทัศนานุตริยะสวนานุตริยะในการฟังธรรมนั่นเอง พระเจ้ามหานามะท่านเป็นอะไรสกทาคามีแต่ท่านยังถามพระเจ้าว่าข้าแต่พระองค์เจริญข้าพระองค์เคยมีอกุศลละได้ตอนนี้ละไม่ได้ท่านไม่รู้เพราะท่านไม่ศึกษาท่านเลยไม่รู้ว่าอกุศลของท่านละได้แล้วท่านกลัวว่าท่านตายแล้วไปสู่อบายพระเจ้าตรัสมหาบพิตรมหาบพิตรปิดอะไรปิดสัตว์นรกแล้วปิดสัตว์เดรัจฉานแล้วปิดเปรตแล้วปิดอสุรกายแล้วปิดอบายภูมิเรียบร้อยแล้ว นะครับทุกวันนี้ท่านอยู่บนสวรรค์พระเจ้ามหานามะนะครับท่านมีอายุมากกว่าเจ้าหนึ่งเดือนเท่านั้นเองนะครับแล้วท่านมีอายุยืนยาวหลังพระเจ้าปรินิพพานท่านยังมีชีวิตอยู่นั่นเองนะครับ เรื่องราวในค่ำคืนนี้นิโคธารามพรรษาที่สิบห้าก็ขอจบลงเพียงอย่างนี้แล ไปที่ว่าพระเจ้าเสด็จมาที่นี่นางเลยมีความปรารถนาตั้งใจในการทอผ้าอันปานีต นางทำด้วยลาย handmade มือด้วยตัวเองหมดเลยนะทั้งแต่อะไรทำแม้กระทั่งเส้นด้ายมาทอทางนางทำด้วยปานีต จนกระทั่งได้ผ้าผืนหนึ่งที่มีความปานีตงดงามมาก ได้เข้ากราบทูลพระเจ้าที่นี่ พร้อมภิกษุหมู่ใหญ่ พระอานนท์ทูลให้พระองค์รับผ้าของนางประชาบดีโคตมี เมื่อนั้นพระองค์กล่าวว่าศาสนายั่งยืนไม่ได้อยู่ที่พระองค์ ศาสนายั่งยืนอยู่ที่พระภิกษุที่จะเป็นผู้ดำรงศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปีก็คือพระภิกษุ อย่าถวายเราเลยให้ถวายใครพระภิกษุเถอะ นางเสียใจตั้งใจทำถวายผ้าให้พระผู้มีพระภาคเจ้าแต่พระองค์ทำไมไม่รับพระอานนท์ทูลขอพระองค์ก็ว่าอานนท์อย่าเลยศาสนาไม่ได้อยู่ที่พระองค์ถ้าพระองค์ปรินิพพานจบแต่ผู้ที่จะสืบทอดศาสนาพุทธคือพระภิกษุ ให้นางไปถวายกับพระภิกษุ ปรากฏในปาติ ปาติปุริกทาน พระพุทธเจ้าตรัสสูตรในเล่มนี้ว่าการถวายปาติปุริกทานเฉพาะบุคคลอานิสงส์มากสุดคือพระพุทธเจ้า ถึงแม้พระเจ้าแต่ความสิ้นสุดพระเจ้าจบลงได้แต่ผู้ที่สืบทอดพุทธศาสนาจะยั่งยืน ห้าพัน ปีได้แก่สี่คู่แปดบุคคลได้แก่อะไรนั่นเอง พระโสดาบันพระสกทาคามีพระนาคามีพระอรหันต์จงถวายอริยสงฆ์สาวกสี่คู่แปดบุคคล อานิสงส์มากมายหรือขนาดนับนับไม่ถ้วนว่าได้เท่าไหร่ คราวนี้พระองค์ตรัสต่อว่านอกจากการถวายสี่คู่แปดบุคคล ถวายบุคคลแก่สิ้นกำหนัดแล้วก็คือผู้ที่เจริญฌานจนกระทั่งละอะไรกิเลสตัณหาได้แล้วก็ได้กิเลส ก็ได้อานิสงส์ถึงอะไรแสนกัป ถวายกับคนได้ฌานจริงๆนะแสนกัปเลยนะ ต่อมาพระองค์ได้ตรัสว่าถ้าถวายกับปาฏิปุริกทานเฉพาะผู้มีศีลบริสุทธิ์ได้ทำไมครับ ได้โทษครับของผู้ที่ได้ฌานละกิเลสทั้งหมด ได้ถึงโกฏิกัปครับ โกฏิกัปนะครับนานจนนับถ้วนแต่ถวายกับผู้มีศีลบริสุทธิ์ผุดผ่องจริงได้แสนกัป กับมนุษย์ผู้ทุศีลได้พัน กับสัตว์เดรัจฉานได้ร้อย งั้นการให้ สัตว์เดรัจฉานได้น้อยกว่าให้คนทุศีลนะ ให้โจรที่ฆ่าคนตายทั้งโลกกับให้สุนัขรักที่สุดในบ้านอะไรได้มากกว่ากัน โจรครับแต่เราให้ได้ไหม ไม่ได้ยังไงเราก็ทำไม ให้สุนัขดีกว่า บางคนพูดภาษาอะไรด้วยจบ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  อ่าคนนี้พระองค์ตรัสจบสูตรนี้ก็เพียงเท่านี้ เอ๊ะหาต่อว่าเอ๊ะทำไมโซเชียลทำไมคนนั้นพูดนี้ว่า อาชิตาภิกษุมารับผ้านู้นผ้านี้เสิร์ฟต่อเจอครับ ในปฐมโพธิการรจนาโดยสมเด็จพระปรมานุชิตชิโนรส ปฐมโพธิการนะ เราดับหลังต่อมาไม่ได้อยู่ในพระไตรปิฎกนะพระไตรปิฎกก็จบแค่นี้ฉะนั้น สมเด็จพระปรมานุชิตชิโนรสท่านขยายความต่อว่า สมัยนั้นนะครับนางได้ถวายผ้าพระสารีบุตรเลี้ยงไปอสีติสาวกแปดสิบองค์ไม่มีใครรับนางเสียใจมากเสียใจร้องไห้เลยอะว่าดูสินางตั้งใจถวายแต่ในที่สุดตกกับพระนวกะบวชใหม่เอี่ยมเลยคือชื่ออชิตะ เป็นลูกชายของลายพระเจ้าชาติศัตรูเกิดจากมเหสีที่ชื่อว่ากาญจนาเทวี อีกองค์ใหม่ลูกของท่านชื่ออชิตะ นะครับหลังจากถวายชิตะนางเสียใจร้องไห้ พระผู้มีพระเจ้าตรัสเรียกอานนท์นำบาตรมาโยนขึ้นไปบนอากาศแล้วให้แต่ละคนหาอสิตะสาวกหาไม่ได้เลยในที่สุดอชิตะตั้งใจในพุทธภูมิเลยว่าถ้าหวังเป็นผู้เจ้าขอหาบาตรเจอและในที่สุดอชิตะหาบาตรเจอ พระองค์เลยพยากรณ์ว่าดูก่อนนางประชาบดีโคตมีอาชิตะภิกษุที่หาบาตรเจอหวังพุทธภูมิว่าต่อไปจะเป็นพระศรีอริยเมตไตร นางปลื้มใจเลยโสมนัสขึ้นมาอีกหนึ่งรอบว่าโอ้ดีจังหนอได้ถวายพระเจ้าองค์สมัยหน้า องค์สมัยหน้านะครับพระองค์ตรัสว่าพระศรีเมตไตรจะเลือกความเป็นพราหมณ์ ท่านมีบิดาชื่อว่าพรหม สุสุพรหมพราหมณ์มารดาชื่อว่าพรหมวดีพามณี มเหสีแทนนะแทนใครพระนางพิมพาชื่อว่าจันทมุนีพามณี คนถวายข้าวมัทุปายาตชื่อว่าสุนันทาเทวี คนที่แทนพระสารีบุตรอาสาเบื้องขวาชื่อว่าโสกะเถระแทนพระมหาโมคคัลลานะชื่อว่าพรหมวัต เทวะ ลูกชายชื่อว่าพรหมวัตกุมารนี่ครับ ราวของอนาคตวงศ์พระศรีเมตไตรเลือกพราหมณ์ครับที่นี่คือที่ทอดผ้าถวายของพระนางประชาบดีโคตมี สอนสองเรื่องทักขิณาวิภังค์จบแค่นั้นเลยต้องไปหาต่อในปฐมโพธิการของสมเด็จพระปรมานุชิตชิโนรสนั้นผมกล่าวชัดนะครับเดี๋ยวคนฟังว่าหาไม่เจอสองเล่มครับ วันนี้เราก็มาเฝ้าพระเจ้าณนิโคธารามเสร็จเรียบร้อยกุศลอื่นใดจงบังเกิดท่านผมบังเกิดท่านไม่ได้หรอกชวนะท่านเก็บของท่านเรียบร้อยแล้วชวนะนี่แหละจะเป็นพรประเสริฐที่สุดจะส่งผลในการข้างหน้านั้นเองนะครับงั้นเราจะกราบลาพระเจ้าที่นี่หันไปที่นิโคธารามพร้อมกัน